สวัสดีครับมา แนะนำตัว วอซิมนะครับผมหรือเครื่อง POC นะครับมาแจ้งนิดนึงนะครับมีหลายท่านสอบถามกันเข้ามาว่า แล้วเครื่องพวกนี้คือประชาชนทั่วไปเนี่ยสามารถซื้อและนำไปใช้งานได้ไหมนะครับต้องขอแจ้งเลยนะครับลูกค้าคือตัวเนี้ย ประชาชนทั่วไปเนี่ยสามารถซื้อแล้วก็ นำไปใช้งานได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก่อสร้างหรือตามห้างสรรพสินค้าต่างๆนะครับที่ใช้วอแดงอยู่แล้วพบกับปัญหาการถูกรบกวน จาก ช่องอื่นหรือว่าจากบุคคลอื่นนะครับ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนมาใช้ตัวพวกวอซิมนะครับมันไม่ได้มีแค่ยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวนะครับก็จะมีของ Fujitel มีของ iTalk นะครับผมที่เป็นวอซิมนะครับที่ลูกค้าสามารถซื้อและนำไปใช้งานได้เลยนะครับสนใจยังไงก็สอบถามเพิ่มเติมสามารถติดต่อเข้ามาทางช่องทางการติดต่อได้เลยนะครับสวัสดีครับ